สาวแนน ธนัชชา เครียดหนักเคลื่อนไหวแล้วชี้แจงความสัมพันธ์กับหนุ่มน็อตค่ะ งานนี้จากกรณีที่ติดแฮชแท็กหนาวแสงนีออนทำให้หลายคนพุ่งเป้าไปว่าสามีที่มีบ้านเล็กบ้านน้อยเป็นคู่ของชมพู่และหนุ่มน็อตค่ะ ทันทีเองใน TikTok มีการโยงเรื่องนี้ไป สาวแทนมีคนมีคนตามไปส่องใน ไอ จี เธอว่าน็อตนั้นไปกดไลค์แทบทุกรูปเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งงานนี้มีคนตามไปส่องที่ ไอ จี เธอ ทัวร์ก็ลงทันทีค่ะ แต่ก็มีบางคนมาปกป้อง เขายังไม่ทันพูดอะไรเลย ทั้งๆที่ยังไม่รู้ความจริงแต่ไปตัดสินเขา งานนี้หนุ่มน็อตเองเนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งคนนะคะ ที่รักลูกน้องมากๆ ปกติกดไลค์ลูกน้องเป็นประจำนะ สาวแทนเองค่อนข้างเครียด เพราะว่าข่าวเนี่ยค่อนข้างรุนแรง ส่วนจะมีการเจาะฟ้องหรือดำเนินคดีกับเพจดังกล่าวหรือไม่คงต้องรอติดตามค่ะ แต่อยากให้ทุกคนช่วยระวังการแสดงความคิดเห็นนิดนึง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทางต้นสังกัดเองนะคะ ได้มีการเผยว่าสาวแทนเข้ามาชี้แจงเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้นกับต้นสังกัด โดยรับว่ารู้จักกับหนุ่มน็อตมานานแล้วในฐานะลูกจ้างที่ฟิตเนสเท่านั้น ไม่ได้มีเรื่องชู้สาวตามข่าวที่ว่า ส่วนคลิปสาวรายหนึ่งที่ออกมาปกป้องตน จนถูกแชร์ไปแบบทั่ว TikTok เป็นที่รู้จักทำงานที่เดียวกัน ข้อเท็จจริงก็ตามนั้นทั้งหมด ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะที่ได้มีการเปิดเผยค่ะ